ฟังด่วน บีจี ปล่อยพิธิวัตต์ไปบุรีรัมย์แลก3นักเตะด้านสหรัฐเปิดใจลุยเจลีกปิดท้ายวงการบอลไทยสดุดีกวินตำนานช้างศึกเกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในคลิปนี้นะครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้จัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของวงการฟุตบอลไทยกันเช่นเคยแต่ช่วงแรกนะครับฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ YouTube ต้องซุยด้วยนะครับคลิปนี้ช่วงแรกผมขอเก็บตกเรื่องราวที่ทำเอาแฟนบอลใจหายในวันนี้นะครับกับการที่พี่ตองกวินธรรมสัจจานันท์นะครับผู้รักษาประตูดีกรีทีมชาติไทยจากเมืองทองซึ่งอายุ 34 ปีเนี่ยตัดสินใจประกาศ เลิกเล่นฟุตบอลอาชีพอย่างเป็นทางการเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมทำเอาแฟนบอลใจหายเพราะพี่ตองกวินเนี่ยช่วงหลังกลับมาลงสนามเนี่ยผลงานดีมากนะครับพาเมืองทอง เกมรับแข็งแกร่งมีช็อตเซฟให้เห็นหลายครั้ง จนแฟนบอลเนี่ยเรียกร้องให้กลับไปติดทีมชาติไทย แต่พอพี่ตองมาบอกว่าประกาศเลิกเล่นทีมชาติไทยเนี่ยโอ้โหแฟนบอลชาวไทยก็ใจหายและเสียดายนะครับแต่พี่ตองเขาก็อย่างที่บอกนะเขาสู้มาสุดแล้วแล้วก็ตอนนี้ถึงแม้ว่าจะลงสนามได้แล้วเนี่ยแต่เขาก็มีอาการบาดเจ็บติดตัวมาตลอดนะครับพูดง่ายๆว่าเล่นไม่ได้ 100% เขาก็เลยตัดสินใจแขวนสตั๊ดดีกว่าพร้อมไปหาเส้นทางใหม่ๆซึ่งพี่ตองตอนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตำนานฟุตบอลไทยไปแล้วนะครับหลังจากประกาศแขวนสตั๊ดเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมนะครับคนในวงการฟุตบอลหรือแฟนฟุตบอลเนี่ยไปส่งกำลังใจให้พี่ตองเยอะมากๆกดไลค์กดแชร์กันกระจุยกระจายเห็นได้ชัดว่ามีคนรักพี่ตองมากมายมหาศาลในประเทศไทยนะครับอย่างที่บอกส่วนตัวผมชื่นชมพี่ตองกวินนะครับนี่คือแบบอย่างที่ดีของนักฟุตบอลไทยนะครับคุณผู้ชม ทั้งเรื่องของ ระเบียบวินัยการกล้าที่จะพาตัวเองไปเล่นต่างประเทศรวมไปถึงความประสบความสำเร็จนะครับพี่ตองกวินยอดเยี่ยม คอมเมนต์จากแฟนบอลคอมเมนต์จากเพื่อนร่วมทีมหรือเพื่อนร่วมอาชีพเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับก็มีคอมเมนต์ของพี่อุ้มธีรทรบุญมาทันนะครับโอ้โหนี่ก็เป็นเพื่อนของพี่ตองกวินเล่นฟุตบอลด้วยกันมาตั้งแต่เด็กเลยนะครับเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจพี่ตองนะครับก็บอกว่าขอให้โชคดีเพื่อนดีใจที่เติบโตมาพร้อมกันตั้งแต่อายุ 12 กวินสุดยอดที่อดทนกับอาการบาดเจ็บและกลับมาเล่นได้อีกครั้งหลังจากนี้ขอให้ประสบความสำเร็จในก้าวต่อไปเพื่อนรักโอ้โห ใจหายจริงนะแต่ก็เข้าใจแล้วก็ ขออวยพรให้พี่ตองโชคดีในเส้นทางข้างหน้านะครับจะไม่มีใครลืมพี่ตองกวินอย่างแน่นอนนี่คือนักบอลไทยที่สร้างความสุขให้กับแฟนฟุตบอลชาวไทยอย่างมากในช่วงหลังจริงๆนะครับคุณผู้ชมขอบคุณพี่ตองกวินอีกหนึ่งครั้งนะแฟนๆก็ร่วมส่งกำลังใจให้กับพี่ตองกวินกันเยอะๆนะครับหลังจากนั้นไปดูเรื่องราวของ การยกย้ายของฟุตบอลไทยลีกกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมหลังจากนี้เนี่ยจะโฟกัสได้แบบเต็มที่เพราะล่าสุดนะครับ BG ปทุมยูไนเต็ดหลังจากที่เสริมทัพนักเตะเข้ามามากมายเลยนะครับคุณผู้ชมสลานนท์อนุอินทร์ศิวกรเตตระกูลณัฐวุฒิสุขสุ่มมาโคบาลินีวลีธรจำนงวัฒน์ สัญชัยนนทศิลาณัฐพงษ์ขจรมาลีตัวต่างชาติมีเมลวินลอเรนเซนคริสติยองโกมิดลาเนียลแล้วก็กาคุโตะโนซึดะโอ้โหพูดผิดพูดถูกนะครับซึ่งคุณประวินก็บอกว่าการเสริมทัพ BG ตอนนี้ 99% แล้วนะครับมีเข้าก็ต้องมีออกนะครับล่าสุด BG ครับตัดสินใจปล่อยตัวพิธิวัตรสุขจิตธรรมกุลนะครับกองกลางดีกรีทีมชาติไทยไปให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนี่คือดีลฮือฮาของฟุตบอลไทยลีกนะครับการปล่อยตัวพิธิวัตรไปบุรีรัมย์เนี่ย BG จะได้3นักเตะกลับมาสู่ทีมก็คืออิรฟานดอเลาะธนดลขาวสะอาดแล้วก็ธวัชชัยอินประโคนนะครับก็ถือว่าเป็นดีลที่ BG เนี่ยตัดสินใจเลย คืออย่างที่บอกว่าหลายคนมองว่าจะคุ้มหรือไม่คุ้มก็อยู่ที่มุมมองนะครับถ้ามองในมุมมอง BG อาจจะเสียดายพิธิวัตรเพราะนี่คือระดับทีมชาติแต่การได้อิรฟานดอเลาะมาแล้วเป็นทีมชาติไทยชุดปัจจุบันอายุยังน้อยกว่า แล้วก็สามารถใช้งานได้อีกยาว ตำแหน่งเดียวกัน ผมว่า BG ก็โอเคนะแล้วอีกอย่างก็เหมือนเป็นการลดเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายด้วยส่วนการที่บุรีรัมย์ได้พิธิวัตรนี่นะผมบอกเลยว่าก็คุ้มนะครับเพราะพิธิวัตรก็เป็นนักเตะอีกหนึ่งคนที่เข้ากับสไตล์บุรีรัมย์แน่นอนนะ box to box วิ่งไล่แล้วก็จะมีคนมาช่วยพี่อุ้มธีราทร ผมว่าพิธิวัตรกับ BG อ่ะต้องยอมแล้วว่าสไตล์การเล่นของ BG กับพิธิวัตรเนี่ย เขาลองใช้งานแล้วไปด้วยกันไม่ได้พูดตามตรงก็เลยต้องเกิดการโยกย้ายแต่ผมมองว่าพิธิวัตรกับบุรีรัมย์เนี่ยน่าจะ work ส่วนอิรฟานดาวล้อกับ BG ผมว่าก็เป็นอีกหนึ่งดีลที่ต้องจับตามองนะครับคุณผู้ชม หลายคนมองโอ้โหคงไม่คุ้มหรอกพิธิวัตรนี่ทุ่มดึงมาแล้วก็แบบ โปรไฟล์แต่สุดท้าย BG เขาตัดสินใจแล้วนะครับก็เดี๋ยวรอดูกันว่าจะคุ้มหรือไม่คุ้มผลงานก็เป็นเครื่องพิสูจน์นะครับคุณผู้ชมแต่ถือว่า BG ก็ ปิดตลาดเรียบร้อยนะครับ เสริมมาเป็น10คนเลยตอนนี้ก็พร้อมที่จะลงเล่นในฟุตบอลไทยลีกฤดูกาลหน้าแล้วเช่นเดียวกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็เสริมมาแบบจัดเต็มเหมือนกันนี่คือดีลฮือฮาของฟุตบอลไทยลีก ในรอบนี้แล้วกันนะครับพิธิวัตรกับบุรีรัมย์เนี่ยน่าติดตามนะ นี่คือนักเตะที่ถ้าเกิดเรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้เนี่ย ผมว่าบุรีรัมย์จะได้ประโยชน์จากที่พิธิวัตรเยอะเช่นเดียวกับอิรฟานดอเลาะถ้ามุ่งมั่นพัฒนาต่อไปอ่ะ BG จะได้ประโยชน์จากเขานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเรื่องราวของ การโยกย้ายเนี่ยมีเยอะมากคุณผู้ชม อย่างอุทัยธานีเนี่ยเสริมทัพได้อย่างน่าสนใจนะ ได้ 2 นักเตะ โอ้โห น่าจับตามองคนแรกคือสิริมงคลรัตนภูมินะครับ ดึงมาจากโอ้ยลูเวนนะครับ ดีกรีเยาวชนทีมชาติไทยU23 ครับโอ้เสริมดีนะ แล้วก็อีกหนึ่งคนคือทิตธรอักษรศรีนะครับ เอามาจากการท่าเรือ อุทัยนี่ก็ขยับไว ส่วนพีทีประจวบเนี่ยล่าสุดได้นักเตะเข้าไปเพิ่มนะครับ การนรินทร์ถาวรศักดิ์กองกลางจากเมืองทอง อยู่เมืองทองในการนรินทร์เบียดตัวจริงไม่ได้ ก็เลยต้องหมดสัญญาด้วย แล้วก็ไม่ได้การต่อออกไป ก็เป็นประจวบที่ดึงตัวไปร่วมทีมนะครับ ส่วนเมืองทองเดี๋ยวจะมีการ import นักเตะจากเจลีกเข้ามาเพิ่ม รวมไปถึงตัวไทยก็รอดูว่าจะรักษาใครไว้ได้บ้างนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวของการยกย้ายในฟุตบอลไทยลีกที่มาฝากกัน จากนั้นคลิปนี้ทิ้งท้ายกันที่เรื่องราวของพี่ตังสารัชอยู่เย็นนะ เดี๋ยวจะไปที่วีวาเลนนางาซากิไปค้าแข้งในเจลีกประเทศญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวจะเดินทางไปวันที่ 22 มิถุนายนนี้ไปเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการแล้วก็เปิดตัวนะครับ แล้วก็พร้อมที่จะฝึกซ้อม pre-season แล้วก็ลุยกับวีวาเลนในช่วงเลกที่ 2 กับเป้าหมายโอกาสลงเล่นพร้อมกับการพาทีมเลื่อนชั้น ผมชอบทัศนคติของพี่ตังมากนะ เขาบอกเลยว่าการไปหาความท้าทายที่เจลีกทุกสิ่งทุกอย่างคือผลกำไรต่อตัวเขาและชีวิตการค้าแข้งของเขา ถึงว่าถ้าเกิดมันจะล้มเหลวก็ถือว่าผมได้ทำและทำเต็มที่แล้วโหเนี่ยคือ mindset ไม่กลัวครับ พี่ตังพร้อมไป ผมเชื่อไม่มีคำว่าล้มเหลวครับ ไปพี่ตังสู้อยู่แล้วศักยภาพเขาก็พร้อมลุย เพราะฉะนั้นก็เป็นนักเตะไทยหนึ่งคนที่ก็ต้องให้กำลังใจแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องๆรุ่นใหม่ว่า อย่าพอใจความสำเร็จที่ตัวเองได้แล้ว ควรจะยกระดับตัวเองต่อไป เหมือนกับพี่ตังสารัชอยู่เย็นรวมไปถึงนักเตะคนอื่นๆ ที่เขาไปค้าแข้งต่างประเทศนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมนะครับ คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยน เข้ามาพูดคุยกันได้ใน YouTube ของต้องซุยนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชม เจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อน สวัสดีครับ